อ่ะนักเรียนหน้านี้นะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับการสร้างตารางค่าความจริงนะคะอ่ะมาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะคะอ่ะการสร้างตารางค่าความจริงนะคะ เราทำไม เราต้องพิจารณานะคะ ค่าความจริงของรูปแบบของประพจน์นะคะ ซึ่งยังไม่ได้กำหนดค่าความจริงนะคะ ของประพจน์ย่อยนะคะ เราจะนิยมนะคะใช้การสร้างตารางนะคะ ค่าความจริงนะคะ เพื่อแสดงค่าความจริงที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ จากประพจน์ย่อยอ่าโดยมีแนวทางนะคะ การกำหนดค่าความจริงของประพจน์ย่อยทุกกรณีที่เป็นไปได้นะคะ ดังนี้นะคะอ่าข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้ามีประพจน์เดียวนะคะ ก็คือถ้ามี p นะคะ แค่ตัวเดียวนะคะ ที่แบบไม่มี q ไม่มี r ไม่มี s นะคะ มันจะมีแค่สองกรณีนะคะ ก็คือกรณีที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็น t นะคะ กับกรณีที่สองนะคะ เป็น f นะคะอ่าถ้ามี p ตัวเดียวนะคะ จะมีสองกรณีนะ ก็คือกรณีที่หนึ่งคือเป็น t กับเป็น f นะคะอ่าไปหน้าต่อไปอ่าต่อมานะคะ ถ้ามันมีสองตัวนะคะ ก็คืออะไรสองตัวก็คือถ้ามี p แล้วก็มี q นะคะ เรานะคะจะมีกรณีเกี่ยวกับค่าความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย มีทั้งหมดสี่กรณีนะคะ คืออะไร ก็คือ T และ F นะคะ ของ P นะคะ แล้วก็ T และ F ของ Q นะคะ อ่ามันคือยังไงล่ะ อ่าลองมาดูนะ มันคือยังไง ก็คือถ้าครูให้ P เนี่ยกับ Q ใช่ไหมครูให้ P กับ Q โดยที่ P T นะคะ ครูให้ T อ่า แล้วก็ P นะคะ ครูก็ให้ F นะคะ อ่า ตัว P นะคะ ครูสามารถแยกออกมาได้เป็นสอง สองอันนะคะ คืออะไร อันแรกเนี่ยก็คือ T แล้วก็ T นะคะ ส่วน T แล้วก็ F นะคะ ที่ครูสามารถแยกออกมาได้นะคะ ส่วน F นะคะ ครูก็กรณีแรกคือ F กรณีที่สองคือ T แล้วก็ F แล้วก็ F นะคะ อ่ะ ถ้าดูจากตารางนะคะ มันก็จะได้ตารางตารางตามรูปนี้นะคะ อ่ะ มันคือยังไง ก็คือครูให้ P คือ T Q เป็น T เหมือนกัน กับอีกอันหนึ่งครูให้ P เป็น T ครูให้ Q นะคะ เป็น F กับอีกอันหนึ่งครูให้ P นะคะ เป็น F ให้ Q คือ T นะคะ อีกกรณีหนึ่งคือครูให้ P นะคะ คือ F นะคะ แล้วก็ให้ Q นะคะ คือ F นะคะ อ่า อันนี้หนูอาจจะคุ้นๆนะคะ ในเรื่องเอ่อความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็นนะคะ ตอนตอนม สี่ นะคะ ม สาม ม สี่ นะคะ อ่า ตอนม สาม อ่า ต่อมานะคะ ต่อมานะคะ ข้อสามนะคะ ถ้านะคะครูมีพจน์เนี่ยทั้งหมดสามพจน์เลยสามพจน์เลย ครูมีตั้ง ครูมี P Q R เนี่ยทั้งสามพจน์เลยนะคะ กรณีที่จะเกิดได้ทั้งหมดนะคะ จะมีทั้งหมดแปดกรณีนะคะ อ่า วิธีการแยกทำยังไง อ่า มี P มี Q มี R นะคะ กรณีแรกนะคะ ครูมี T อ่า แล้วก็มี F ใช่ไหม กับอีกอันนึง Q ของครูนะคะ สามารถเป็นได้ทั้ง T แล้วก็ F นะคะ จาก T ตัวนี้นะคะ จาก T ตัวแรกนี้นะคะ อ่า ตัว F นี่เหมือนกันนะคะ ครูก็สามารถเป็นได้ทั้ง T แล้วก็ F นะคะ อ่า ตัว R ของครูนะคะ ก็สามารถแยกออกมาได้เป็น T แล้วก็ F นะคะ โดยที่ T นะคะ เป็น T แล้วก็ T เป็น F นะคะ หรือ F เป็น T นะคะ แล้วก็ F เป็น F นะคะ หรือ T เป็น T แล้วก็ T เป็น F นะคะ หรือ F เป็น T แล้วก็ F เป็น F นะคะ ก็คือเราก็จะได้ตามนี้นะคะ ก็คือ T T T นะคะ ก็คือไง ก็คือ T T T แบบนี้นะคะ แล้วก็ T T F T T F ก็คือ T ตัวนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็ T ตัวนี้นะคะ แล้วก็ F ตัวนี้นะคะ อ่า กับอีกอันหนึ่ง T F T นะคะ ก็คือตัวไหน ก็คือ T ตัวนี้นะคะ แล้วก็ F ตัวนี้นะคะ แล้วก็ T ตัวนี้นะคะ อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ T F F นะคะ ก็คือตัว T ตัวนี้ อ่า ตัว T ตัวนี้นะคะ แล้วก็ F ตัวนี้นะคะ แล้วก็ F ตัวนี้นะคะ อ่า กับอีกอันหนึ่ง ตัวข้างล่างนี้ก็เหมือนกันนะคะ F T F นะคะ ก็คืออะไร ก็คือ F T แล้วก็ T อ่า ก็คือ F T T นะคะ อ่า กับอีกอันหนึ่ง F T F นะคะ ก็คืออะไร ก็คือ F ตัวนี้นะคะ แล้วก็ T ตัวนี้นะคะ แล้วก็ F ตัวนี้นะคะ อ่า แล้วก็ F F T นะคะ คือ F ตัวนี้นะคะ แล้วก็ F ตัวนี้นะคะ แล้วก็ T ตัวนี้นะคะ อ่า แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็น F F F นะคะ ก็คือ F ตัวนี้ F ตัวนี้ แล้วก็ F ตัวนี้นะคะ อ่า ก็คือสามารถเกิดได้ทั้งหมด แปด กรณีนะคะ แปด กรณีดังนี้นะคะ ก็คืออันนี้เลย นี่ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ที่บอกมานะคะ อ่า มันเกิดจากเราวาดตารางแบบนี้นะคะ เราวาดตารางแบบนี้นะ มันเกิดจากการวาดตารางแบบนี้นะคะ อ่า มา ต่อมา อ่า ในกรอบนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้ามี n ประพจน์นะคะ คือ P Q R แล้วก็จุดๆไปถึง n นะคะ จะมีกรณีเกี่ยวกับค่าความจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย ทั้งหมด สองกำลัง n นะคะ สองกำลัง n ก็คือยังไง อ่ะ หนูลองสังเกตจากอันนี้นะ ข้อที่สองอันนี้นะ อันนี้เรามีทั้งหมดสองตัวใช่ไหม เรามีทั้งหมดสี่กรณีใช่ไหม มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากสอง ก็คือสองเกิดจากตรงนี้นะ อันนี้มีสองตัวใช่ไหม ยกกำลัง n n ของเขา อ่ะ ไม่ใช่ มันเกิดจากสอง สองอันนี้คือสองตามปกติ แล้วก็สองตัวนี้นะคะ มันคือ n นะคะ มันคือ n นะ n ในที่นี้มันคือสองนะคะ มันก็คือสองยกกำลังสองนะคะ เท่ากับสี่ สี่ก็คือสี่กรณีนี้นะคะ อ่ากับอีกอันหนึ่งข้อสามนี้นะคะ ก็คือมันเกิดจากอะไร สองยกกำลัง n สองของเราก็คือค้างไว้อยู่แล้ว ส่วน n ตัวนี้นะคะ n ตัวนี้เรามีกี่ตัว n เรามีทั้งหมดสามตัวนะคะ มันก็คือสองกำลัง n นะคะ หรือว่าสองยกกำลังสามนะคะ สองยกกำลังสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับสองคูณกันสามครั้งใช่ไหม สองคูณสองคูณสองก็คือแปดนะคะ อ่า ดังนั้นมันก็จะมีทั้งหมดแปดกรณีนะคะ อ่า ถ้าสมมุติครูมีสี่ตัวล่ะ มี P Q R S เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งล่ะ มันก็จะเป็นสองกำลังสี่นะคะ ก็คือสิบหกกรณีนะคะ อ่า มา ลองมาดูตัวอย่างนะคะ ลองมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ จงสร้างตารางนะคะ ค่าความจริงของประพจน์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ อ่ะ ก็คืออันนี้เลยนี่ คืออันนี้เลยนะคะ อ่ะ เวลาเราสร้างนะคะ อันนี้มีทั้งหมดกี่ตัว มี P มี Q มี P ใช่ไหม ก็คือมีทั้งหมดสองตัวใช่ไหม ก็คือมี P กับมี Q นะคะ ทั้งหมดสองตัว มี P กับมี Q ทั้งหมดสองตัวนะคะ แปลว่าอันนี้นะคะ เราต้องมีทั้งหมดกี่กรณี เราก็ต้องมีทั้งหมดสองกำลัง n นะคะ หรือว่าสองยกกำลังสองนะคะ ก็คือสองคูณสองเท่ากับสี่นะคะ แปลว่าเราต้องมีสี่กรณีนะคะ กรณีแรกนะคะ ก็คือ ก็คือ T T นะคะ กรณีที่สองคือ T F นะคะ กรณีที่สามก็คือ F T นะคะ กรณีที่สี่ก็คือ F F นะคะ อ่า จากโจทย์นะคะ จากโจทย์นะคะ เราต้องเปลี่ยน P อันนี้นะคะ ให้เป็นนิเสกใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้จากโจทย์ตรงนี้เขาให้มาเป็นนิเสกใช่ไหม อ่า เราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็น not P นะคะ หรือว่านิเสก P เนี่ย P ของเราคือตรงนี้ใช่ไหม อ่า P ของเราคือตรงนี้นะ P ครูจะเปลี่ยน P นะคะ เป็นนิเสก P นะคะ จาก T ครูก็ต้องเป็น F ใช่ไหม จาก T ตรงนี้ครูก็ต้องเป็น F จาก F ครูก็ต้องเป็น T นะคะ แล้วก็จาก F ครูก็ต้องเป็น เป็น T นะคะ อ่า ทำไมต่อล่ะ อ่า ต่อมานะคะ เราก็มาทำก้อนต่อมานะคะ คือก้อนนี้นะคะ ก้อน Q หรือ not P นะคะ หรือว่า Q หรือนิเสกของ P นะคะ ก็คือก้อนนี้เลยนี่ ก็คือวงเล็บนี้เลยนะคะ อ่า เราก็มาเปลี่ยนกัน P เอ่อ Q นะคะ Q คือก้อนนี้นะ ก้อนนี้นะ Q นะคะ หรือ not P นะคะ หรือ not P นะคะ T นิเสก F นะคะ เอ่อ T หรือ F เราได้อะไร T หรือ F นะคะ เราก็จะได้ T มานะคะ เพราะเราจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ได้ T ออกมานะคะ อ่ะ เราก็ได้ T ออกมานะคะ ต่อมา F หรือ F นะคะ F หรือ F เราก็จะได้ F ออกมานะคะ อ่ะ เราก็จะได้ F ออกมานะคะ ส่วนอีกอันหนึ่ง T หรือ T นะคะ T หรือ T นะคะ เราก็จะได้ T ออกมานะคะ ต่อมา F หรือ T นะคะ เราก็จะได้ T ออกมานะคะ เพราะว่าเราจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมอ่ะแปลว่าตอนนี้นะคะ เราได้ก้อนหลังแล้ว ก้อนหลังของเราก็คืออะไร ก็คือก้อนนี้เนาะ ก็คือก้อนนี้นั่นเอง อ่ะ ก็คือเราได้ก้อนหลังก้อนนี้ออกมาแล้วนะคะ เราได้ก้อนหลังก้อนนี้ออกมาแล้ว ต่อมานะคะ อ่ะ เราได้ก้อนหลังนี้นะ ต่อมานะคะ ครูก็จะมาเอา P นะคะ ไปถ้าแล้วนะคะ กับก้อนนี้นะคะ กับก้อนนี้นะคะ P ของเราคืออะไร P ของเรามันคือค่านี้ใช่ไหม P ของเรามันคือค่านี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยครูจะเอาค่านี้น่ะมา มาดูกับค่านี้นะ โดยที่เชื่อมกันด้วยถ้าแล้วนะคะ โดยเชื่อมกันด้วยถ้าแล้วนะคะ ถ้าแล้วมันคือตรงไหนล่ะ มันก็คือตรงนี้นั่นเองนี่ มันก็คือตรงนี้นั่นเองนี่ ตรงนี้ ตรงนี้นั่นเองนะคะ อ่า T ถ้าแล้ว T ได้เท่าไหร่ T ถ้าแล้ว T นะคะ เราก็จะได้ T ออกมานะคะ อ่า เราก็จะได้ T ออกมานะคะ อ่า ต่อมา T T ถ้าแล้ว F นะคะ อ่า T ถ้าแล้ว F นะคะ เราก็จะได้ F ออกมานะคะ อ่า เราก็จะได้ F ออกมานะคะ ต่อมา F นะคะ ถ้าแล้ว T เราก็จะได้อะไร เราก็จะได้ T ออกมานะคะ อ่า เราก็จะได้ค่า T ออกมา ต่อมาตัวสุดท้ายนะคะ F ถ้าแล้ว T นะคะ เราก็จะได้ T ออกมานะคะ อ่า เราก็จะได้ T ออกมานะคะ อ่า ดังนั้นนะคะ จากโจทย์ตัวอย่าง เอ่อ ข้อ ข้อหนึ่งนะคะ อ่ะ จากข้อหนึ่งนี้นะคะ ค่าที่เราได้ออกมาเนี่ย ถ้าเราหาทุกกรณีเลยก็คือ ถ้า P เป็น T Q เป็น T P เป็น T Q เป็น F P เป็น F Q เป็น T P เป็น F Q เป็น F นะคะ เราได้ค่าออกมานะคะ มันก็จะได้ตามนี้นะคะ ก็คือ T F T T นั่นเองค่ะ อ่า ลองไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สอง อ่า อันนี้เดี๋ยวบอก อ่า ตัวอย่างที่สองนะคะ อ่า จบ จบตัวอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไป ไปคลิปต่อไปนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ อ่า ตัวอย่างนี้นะคะ อันนี้มีทั้งหมดกี่กรณี อ่า ถ้าเราดูดูจากอันนี้มันมีมันมีอะไรบ้าง มันมี P มันมี Q มันมี R มันมี Q ใช่ไหมแปลว่าอันนี้มันมีทั้งหมดสามตัวใช่ไหมมันมีทั้ง P Q R ดังนั้นกรณีของเราเนี่ยก็ต้องเป็นสองกำลัง n นะคะ n ของเราก็คือสามนะคะ ก็คือเป็นสองยกกำลังสามนะคะสองยกกำลังสามเท่ากับแปดนะคะ แปลว่าอันนี้เรามีทั้งหมดแปดกรณีเลย เรามีทั้งหมดแปดกรณีเลย ดังนี้นะคะ อ่า ดังนี้เลย ก็คือมีอะไร ก็คือมี T T T เห็นไหม T T T แล้วก็ แล้วก็ T T F นะคะ แล้วก็ T F T T F F F T T F T F F F T แล้วก็ F F F นะคะ อ่า ถ้าหนูงงว่าว่าตรงนี้มันมาจากไหนนะ มันมาจากไหนนะ หนูสามารถแยกออกมาได้เหมือน เหมือนคลิปที่แล้ว เออ เหมือนหน้า เหมือนหน้าที่แล้วนะ ก็คือยังไง ก็คือเป็น T F แบบนี้นะคะ โดยครู โดยครูให้ P นะคะ คืออันนี้ แล้วก็ Q คืออันนี้นะคะ แล้วก็ R คืออันนี้นะคะ หนูก็แยกออกมาเลย เป็น T เป็น F นะคะ เป็น T เป็น F นะคะ แล้วก็ตรงนี้แยกมาเป็น T F นะคะ แล้วก็ T F นะคะ T F นะคะ แล้วก็ T แล้วก็ F นั่นเองนะคะ อ่า มันก็จะได้ตามนี้นะ มันก็จะได้ตามนี้นะคะ อ่า ต่อมา แล้วก็มาดูเลย not Q ของเรานะคะ หรือว่านิเสก Q ของเรานะ Q ของเรามันคือ T ใช่ไหม แล้วก็ต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนตรงนี้เลย ตรงข้ามกันนะคะ มันก็จะเป็นอะไร มันก็จะเป็น T F ใช่ไหม T F F T F T T F T F F T แล้วก็ F T นะคะ ก็คือมันจะตรงข้ามกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไร มันเป็นนิเสกนะคะ มันเป็นนิเสกของของ Q นะคะ ของ Q นะคะ อ่ะ ต่อมา เวลาเราทำเราต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหม วงเล็บของครูมันคือตรงนี้ อ่ะ มันคือตรงนี้ แปลว่าดังนั้นครูก็ต้องมาสร้างตารางตรงนี้นะคะ ตรงนี้ต่อนะคะ อ่ะ ครูก็มาสร้างตารางตรงนี้นะคะ โดยที่ไง P ของเรามันคือ T ใช่ไหม แล้วก็นิเสกของ Q มันคือ F นะคะ เวลาหนูดูเนี่ย หนูก็ต้องมาดูจากตรงนี้เลย T แล้วก็ F อันนี้นะ T แล้วก็ F อันนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตลบตรงนี้นะคะ ขออนุญาตลบตรงนี้นะ เดี๋ยวมันสับสนกันนะ อ่ะ ก็จะกลายเป็นตรงนี้ T หรือ F ใช่ไหม ตรงนี้นะ T หรือ F หรือการเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหม แล้วก็เลือก T อันนี้เหมือนกัน T หรือ F ครูก็เลือก T T หรือ T ได้ T T หรือ T ได้ T F หรือ F นะคะ ก็จะได้ F นะคะ แล้วก็ F หรือ F นะคะ ก็จะได้ F F หรือ T นะคะ ก็จะได้ T นะคะ แล้วก็ F หรือ T นะคะ ก็จะได้ T ออกมานะคะ อ่า ก้อนแรกนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาก้อนหลังนะคะ ก้อนหลัง ก้อนหลังก็คือก้อน ก้อนนี้นะคะ อ่า ก็คือก้อน ก้อนนี้นั่นเอง นี่ ก้อนนี้นั่นเองนะคะ นี่ ก้อนนี้นั่นเองนะคะ อ่า เราก็เอามาใส่ตรงนี้เลย แล้วก็สร้างตารางนะคะ เอามาใส่นะคะ มันก็จะกลายเป็นตรงนี้นะคะ อ่า R R นะคะ R และ Q นะคะ R และ Q R ก็คือตรงนี้ใช่ไหม Q ก็คือตรงนี้นะคะ และ และ และกันนะคะ ก็คือถ้า T และ T เนี่ยจะได้ T นะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือจะตรงข้ามกันหมดเลย ถ้า T และ F ก็จะได้ F นะคะ ถ้า F และ F ก็จะได้ F นะคะ มีแค่กรณีเดียวเท่านั้น มีแค่กรณีเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ T และ T จะได้ T นะคะ อ่า มันก็จะได้เป็น F และ T นะคะ ก็จะได้ F ใช่ไหม T และ F ก็จะได้ F นะคะ F และ F ก็จะได้ F นะคะ T และ T นะคะ ก็จะได้ T นะคะ F และ T นะคะ ก็จะได้ F T และ F นะคะ ก็จะได้ F นะคะ แล้วก็ F และ F นะคะ ก็จะได้ F ออกมานะคะ อ่า ต่อมา ก็ต่อมานะคะ อันนี้เราทำในวงเล็บใช่ไหม แต่ว่านอกวงเล็บของเราเนี่ย มันเป็นนิเสกนี่ มันเป็นนิเสกนะคะ มันเป็นนิเสกนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องทำตรงนี้นะคะ ให้เป็นนิเสกนะคะ ก็คือก้อนนี้นั่นเอง เราก็เพิ่มมาหนึ่งก้อนนะคะ อ่า เพิ่มมาหนึ่งก้อนนะคะ ก็จะเป็นก้อนนี้นะคะ อ่า ครูก็จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากตรงนี้ใช่ไหม จาก T เนี่ย เราต้องเป็นนิเสกนะคะ ก็ตรงข้ามกันก็จะเป็น F นะคะ อันนี้ F ก็จะเป็น T F เป็น T F ก็จะเป็น T นะคะ T ของเราก็จะเป็น F นะคะ แล้วก็ F ก็จะเป็น T นะคะ F ก็จะเป็น T นะคะ แล้วก็ F ก็จะเป็น T นะคะ ก็จะตรงข้ามกันนะคะ อ่า ต่อมานะคะ เราก็จะมารวมร่างกันนะคะ เราก็จะมาหา เอ่อ อันนี้นะคะ นี่ตรงนี้เลย ก็ต่อเมื่อนะคะ ก็ต่อเมื่อนะคะ แล้วก็จะมาหาก็ต่อเมื่อตรงนี้นี่ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เปลี่ยนสีนิดนึง อ่ะ ครูก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้นะ นี่ ก็ต่อเมื่อตรงนี้เลยนะคะ โดยอะไร โดยก้อนนี้นะ ก้อนนี้ของครูเนี่ย ก้อนนี้ของครูเนี่ย มันคือตรงนี้ใช่ไหม นี่ มันคือตรงนี้ใช่ไหม ส่วนก้อนหลังของครูเนี่ย มันคือตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตลบ ขออนุญาตลบนะคะ อ่า อ่ะโอเค มาเอาใหม่ อ่ะตรงนี้นะ ครูก็จะเปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาตรงนี้นะคะมา มาก็ต่อเมื่อกันนะคะ อ่ะมาก็ต่อเมื่อกันนะ F นะคะ ก็ต่อเมื่อ F นะคะ ก็คือไง ก็คือหนูดูตัวที่มันเหมือนกัน ถ้ามันเหมือนกันเมื่อไหร่นะคะ มันจะเป็น T ถ้ามันไม่เหมือนกันนะคะ ก็ต่อเมื่อนะคะ ถ้าตัวมันแตกต่างกันเนี่ย มันก็จะเป็น F นะคะ มันก็จะเป็น F นะคะ อ่า ตัวนี้เหมือนกัน T ก็ต่อเมื่อ T ก็จะได้ T นะคะ แล้วก็ T ก็ต่อเมื่อ T นะคะ ก็จะได้ T T ก็ต่อเมื่อ T ก็จะได้ T นะคะ F ก็ต่อเมื่อ F นะคะ ตัวเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ T นะคะ แล้วก็ F ก็ต่อเมื่อ T นะคะ ก็จะได้ F นะคะ T ก็ต่อเมื่อ T นะคะ ก็จะได้ T นะคะ อ่า ตรงนี้ได้ T นะคะ อ่า ตรงนี้ครูขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้ต้องเป็น T นะคะ ต้องเป็น T นะคะ อ่า ก็จะได้ T ออกมานะคะ แล้วก็ T ก็ต่อเมื่อ T นะคะ ก็จะได้ T ออกมานะคะ อ่า โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็อันนี้หนูก็ต้องสร้างตารางเอานะ ถ้าสมมติมันมีทั้งหมด อ่า ถ้าสมมติตรงนี้นะคะ มันมีสามตัวใช่ไหม มันมี P Q R นะคะ หนูก็ต้องเอา สอง ยกกำลังสามนะคะ ก็จะทั้งหมด แปด กรณีนะ หนูก็ต้องเขียนแบบนี้นะคะ เขียนแบบนี้ แต่ว่าถ้ามันมีสองตัวนะคะ มีแค่ตัว P กับตัว Q นะคะ มันก็จะกลายเป็น สอง ยกกำลังสองนะคะ เท่ากับ สี่ กรณีเท่านั้นนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ